อันนี้เรามาดูเหรียญนาคปกนะครับ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อเงินนะครับเรามาดูเนื้อเงินกัน ดูสภาพครับ เหรียญปกหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อเงินเนี่ยครับสร้างจำนวนน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราไปเจอที่อื่นอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเนื้อเงินอ่ะแล้วเราจะมาดูยังไงว่ากล้าซื้อได้ยังไงนะฮะ เอาวิธีง่ายๆของผมนะครับอย่างน้อยเรา นาคปกเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องดูตัวตัดนะฮะ เพราะว่าเก๊ได้เหมือนมากเก๊เหมือนไม่พอครับยังกระไหลเงินได้เหมือนอีก ครับน่ากลัวมากครับอันนี้ต้องพิจารณาดีๆนะครับ นาคปกของหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเนี่ยครบรอบ8ครบ8รอบนะฮะ มาถึงเราก็ดูนะฮะตรงเนี้ย ผมที่ผมเห็นนะยังไม่เจอของเก๊นะครับตรงนี้จะมีเม็ด คมๆเลยนะครับประมาณ3เม็ดแล้วตรงนี้อีกนิดหนึ่ง2เม็ด เป็นเม็ดเหมือนดาวพระศุกร์ ดาวเสาร์เลยครับตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวตัดกันผมดูไม่ค่อยเยอะผมจะเน้นไปที่ตัวตัดนะครับพวกเนี้ย เนี่ยอย่างน้อยเราพิจารณาตัวนี้ก่อน เห็นไหมครับในนาคปกอ่ะ ชัดไหมครับ นะครับจะมีเม็ด1 2 3เม็ดเรียงลงมาครับคมกริบนะครับถ้าไม่คมนี่สันนิษฐานไว้เลยว่าไม่ใช่นะครับบางทีถอดมาก็ไม่ติดนะครับตัวเนี้ยแล้วข้างล่างอีก3เม็ดนะฮะ ข้างล่างอีก3เม็ดเห็นไหมฮะ ข้างล่างอีก3เม็ดข้างบนเนี่ยประมาณ4เม็ดเนี่ยคมๆเลยฮะพวกเนี้ย เราก็ดู แต่ส่วนใหญ่นะครับเราพลิก เราดูตัวตัดเนี่ยง่าย เนี่ยครับ ดูตัวนี้ก่อนก็ได้ครับเนี่ยข้างใต้ปกเนี่ยครับใต้ปกข้างล่างเนี่ย จะมีตัวตัดตรงเนี้ยเป็นบาร์โค้ดใหญ่ๆเลยครับตรงเนี้ย อันเนี้ยจุดที่หนึ่งพอดีมันมีดูหลายจุดนะครับเราก็ต้องไม่ต้องดูเยอะครับดูเท่าที่เราจำปกใต้ฐานนาคปกอะครับใต้ฐานนาคปกอะ เนี่ยลงมาอย่างเงี้ยปุ๊บ ชัดไหมฮะ เนี่ยครับ โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยชัดมันไม่ค่อยดึง ชัดไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม เนี่ยครับเนี่ยชัดไหมครับ เนี่ยครับ เห็นช่วงไหมครับ เนี่ยครับ ระหว่างฐานนาคปกอะครับฐานนาคปกแล้วลงมาเนี่ยครับประมาณเนี้ย จะเห็นบาร์โค้ดเนี่ยคมๆลึกๆเลยหนึ่งตัวอย่างเงี้ยจ่ายตังค์ได้ครับเราหาจุดดูครับหาจุดดู เนี่ยครับ แล้วก็ตรง ตัวกอไก่นะครับตัวกอไก่เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยตัวกอไก่อะฮะ ตัวคำว่าที่ระลึกอายุเนี่ยครับคำว่ากอไก่เนี่ย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้จะมี ลึกๆเลยที่กอไก่นะครับเนี่ยเราดูแค่2จุดนะฮะ เราดูแค่2จุดเนี่ย ที่ระลึกเห็นไหมฮะเป็นบาร์โค้ดใหญ่ๆ ประมาณครึ่งหนึ่งของเหรียญนะครับแล้วก็เป็นตัวตัดเศษออกไป เนี่ยที่ระลึกกอไก่นะฮะ เนี่ยครับอันนี้ชัดเลย อันนี้ชัดเลย นะครับ แล้วเราก็มาดูพวกธรรมชาติเหรียญนะครับธรรมชาติเหรียญเนี่ย การปั๊มอะครับการปั๊มอะมันจะมีเส้นนะครับเส้นแบบโอ้โหศาสตร์กระจายครับพวกนี้เนี่ยพวกนี้มันเป็นรายละเอียดของธรรมชาติของพระครับพวกนี้เราก็ต้องใส่ใจดูครับ พวกนี้จะเป็น รายละเอียดการปั๊มแล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนศาสตร์พวกนี้ครับพวกนี้คือธรรมชาติส่วนหนึ่งก่อนแล้วเราก็มาดูส่วนที่บอกครับหนึ่งเราดูตรงนี้เลยปุ๊บมีไข่ปลาไหมสองใต้ฐานตรงเนี้ย มีบาร์โค้ดใหญ่ๆไหมถ้ามีก็โอเคแล้วแล้วก็มาดูกันตรงนี้ไว้หน่อยกอไก่นะครับกอไก่ตรงเนี้ยจะ มีเส้นอยู่เส้นหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดูผมได้มา2องค์นะครับ ผมได้มา2องค์ลองมาดูเทียบกันเนี่ยมันจะได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวหาว่าเอ๊ะมันมีตัวอื่นมีไหมอะไรเงี้ย เนี่ยครับ เนี่ยเม็ดเล็กๆคมๆครับแล้วก็ใต้ปกเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ3เม็ดแล้วก็ข้างบนเนี่ย ต้องเอียงๆส่องๆดูครับจะมีเม็ดคมๆเลย มีทุกเหรียญนะฮะมีทุกเหรียญ แล้วก็ใต้ปกเนี่ยฮะเห็นนะเห็นเส้นเสี้ยนไหมครับพวกนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยฮะ ใต้ปกเนี่ยเราปึ๊บมาเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้มา อันนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งเห็นไหมฮะเป็นบาร์โค้ดใหญ่ๆลงไปเลยนะฮะถ้าเป็นเนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงินจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นะฮะเห็นบาร์โค้ดไหมครับ นะครับเราจำไว้ไม่ต้องกี่จุดนะครับจำหนึ่งไม่ต้องกี่จุดอะอย่างองค์เนี้ยจำไว้สัก3จุดแล้วก็ผมว่าก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็เนี่ยครับ กอไก่ กอไก่เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยชัดเลย กอไก่ คำว่าที่ระลึกคำว่าลึกกอไก่ปุ๊บเราเอียงมา เนี่ยมันเป็นจุดตำหนิจุดบาร์โค้ดของท่านน่ะ พระพอปั๊มมายังไงก็ต้องมี ยังไงก็ต้องเกิดจุดพวกนี้ครับเป็นธรรมชาติถ้าไม่มีตรงนี้เราก็สันนิษฐานไว้เลยว่าไม่ใช่นะฮะ เนี่ยครับ สวัสดีครับพี่เถียงแหลมเจริญนะครับ สวัสดีครับลังใหญ่ครับเนี่ย ครับกอไก่นะครับแล้วเราก็ลองเข้ามาดูครับเนี่ยฮะนะ จะมีตัดอยู่ครึ่งหนึ่งครับตรงกอไก่เนี่ย เราดู3จุดเนี่ยจบแล้ว แล้วเดี๋ยวผมเอา2เหรียญมาเทียบกันนะฮะ กอไก่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับอันนี้ชัดเลยแคปไปดูก็ได้นะครับเนี่ย แคปไปดูครับอย่างน้อยอ่ะไปเดินดูยังไงก็เป็นวิชาติดตัวครับเราจะได้กล้าซื้อได้นะครับ เหรียญหลักแสนนะครับพวกเนี้ย เนี่ยแคปไปดูก็ได้ครับกอไก่ปุ๊บแล้วเข้ามาใครรู้แล้วก็เป็นเพิ่มเติมไปนะครับสำหรับคนไม่รู้ก็ แคปไปดูได้นะครับแคปไปดูได้พวกนี้เป็นวิชาติดตัวครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์น้องด้วยนะครับเนี่ยครับกอไก่นะครับแล้วเราก็ มาดูใต้ปก เดี๋ยวผมจัดให้มันเสมอกันก่อนนะ
มีคนถามเท่าไหร่อยากได้
เนี่ยครับใต้ปก เนื้ออื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนื้ออื่นก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นบล็อกเดียวกันนะครับแต่ว่า เนื้อเงินเนี่ยจะขึ้นชัดกว่าครับจะขึ้นลึกกว่าเป็นบาร์โค้ดใหญ่ๆเนื้อทองแดงก็มีนะครับแต่ว่าจะไม่ขึ้นแบบนี้ครับจะขึ้นเป็นเส้นเล็กกว่านี้ฮะ อันนี้ไม่เนี่ยครับอันนี้คือใต้ปกนะฮะใต้ปกเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้จะบาร์โค้ดใหญ่หน่อย อันนี้จะตัดเต็มมีดเลยจะเห็นเป็นร่องเลยนะฮะ เนี่ยครับเราก็ดูนอกนั้นเราก็ดูธรรมชาตินะครับ ดูธรรมชาติพระองค์นี้ก็ได้พิเศษนะฮะเป็นโค้ดเลข3ขึ้นมาอีกนะฮะ อันนี้เป็นโค้ดเลข3เนี่ยครับ เราดูที่ว่าสภาพความสวยนะครับพวกนี้ นะครับปก8รอบเนื้อเงินนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์น้องหน่อยนะครับ สวัสดีครับ